By the way Podcast
Presented by MELANGE ใหม่ กันแดด MELANGE Butter Glow SPF 50 สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ Natcha Saenkham และ By the way Podcast นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ Natcha Saenkham แล้วก็ By the way Podcast นะคะEP นี้เป็นเกี่ยวกับ EP ที่ แชร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ balance ชีวิต ซึ่งต้าชอบมากๆ ต้องบอกทุกคุณผู้ฟังก่อนเลยนะคะว่าต้ายังไม่ได้อัด EP ที่ 21 แต่ข้ามมาอัด EP ที่ 22 ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า ชอบเรื่องนี้นะคะ ก็คือชื่อเต็มของ topic นี้คือสร้าง balance ให้ชีวิตกันหน่อยเถอะ สร้าง balance ให้ชีวิตกันหน่อย อ๋อ EP นี้นะคะก็ เป็น EP ที่ต้ารู้สึกว่า I'm proud to present มากนะคะ ภูมิใจนำเสนอที่สุดนะคะ เพราะว่าต้าเชื่อว่าหลายๆคนคงจะ มีโจทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หลายๆคนก็เครียดโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยอดผู้ติดเชื้อเอ่ย แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่เราเสพเลยนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลังงานพวกนี้มันคือพลังงานลบของเราในแต่ละทุกเช้าอะเนาะ เพราะว่าบางทีเราตื่นมาบางคนนะคะ ก็ จับโทรศัพท์ก่อนเลย บางคนจะเป็นวัยรุ่นหลายคนเป็นน้องสาวต้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นจับโทรศัพท์นะคะ ก็ เสพเลยนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ 21,000 22,000 20,000 19,000 โดยที่เราก็ไม่รู้ว่า เราเสพพลังลบแล้วก็ดึงอาจจะทำให้เรา ชีวิตแบบว่า <laughs> รู้สึกว่าเฉาแต่ไม่รู้ตัวไง ไม่รู้ตัวนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยบอกว่าโอเคมีคำถามหลายคำถามแล้วก็หลายคนตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะต้าก็เคยผ่านจุดที่สร้าง balance ชีวิตไม่ได้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ทุกคนฟังว่าในจุดนั้นหรือว่าในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไง <laughs> แล้วออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วชีวิตเริ่มมี balance ขึ้น ดีกับความสุขของเรายังไง คนรอบข้างยังไง แล้วก็ชีวิตของเราการทำงานอะไรยังไงนะคะ ซึ่งต้าโอ้โห EP นี้ขอจัดเต็มเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้เวลากี่นาทีนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็จริงๆแล้วต้ามีเพื่อนเนาะ เพื่อนเยอะมาก เพื่อนเยอะ แล้วก็มี เกือบหลายสาขาทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนที่ต้านิยามเนี่ยจะเป็นเพื่อนรุ่นโตบ้าง เพื่อนรุ่นเดียวกันบ้าง เพื่อนอายุเท่ากัน เพื่อนไล่เลี่ยกัน หรือว่าเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันที่อายุ 50-60 นั่นก็หมายความว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ดีนะคะ คำนิยามของต้าเนาะ จนวันหนึ่งต้าได้รับโทรศัพท์นะคะ ได้รับโทรศัพท์หลายสายนะ หลายสายว่าแบบอยู่ดีๆก็เครียด แต่ไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไร ซึ่งตั้งงงมากเพราะว่า เป็นเหมือนฉันเลยในแต่ก่อนอะไรเงี้ยนะคะเป็นเหมือนฉันเลย บางทีอาจจะแค่คนเราพักผ่อนไม่เพียงพอท้ายทอยมันก็เริ่มตึงในทุกเช้าแล้วอะแล้วทีนี้คือ ในเรื่องของ balance ที่เราไม่มี balance บางคนต้าได้คำตอบว่าเอ้ยทำไมก็ลองสอบถามเขาดูพฤติกรรมของเขาอะไรแบบนี้จริงๆต้าไม่ใช่หมอเนาะแต่ว่าพอแนะนำได้สำหรับอะไรที่ถ้ามันตรงกับเคสที่เราเป็นแล้วมันแก้ได้แล้วก็เราก็อาจจะให้คำแนะนำได้นะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงแบบระดับขั้นแบบโอจ่ายยาแรงให้เลยอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะคะนั้น <laughs> ไม่ใช่จิตแพทย์นะคะก็ตลกกันไปนะคะเช้านี้ โอเค ต้าก็จะบางทีจะมาในรูปแบบแบบ รู้สึกว่า เครียดอะไม่รู้ว่าเครียดอะไรเรื่องทุกวันนี้รู้สึกว่าแบบขีดความสุขของตัวเองสูงขึ้น ก็เลยบอกว่า แล้วเป็นยังไงสำหรับบางเคสนะคะบางคนก็ เลยถามว่าแบบ มีความสุขไหมอะทุกวันนี้นะเป็นคำถามที่ต้าชอบถามนะคะเวลาที่โทรมา หลายคนจะตอบไม่ได้ บางคนจะงงว่าความสุขคืออะไรเฮ้ยไม่ได้รับความสุขนานแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะต้าก็เลยถามต่อว่าเฮ้ยวันนี้อยู่ทำงานกี่ชั่วโมงอะ อยู่ใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมงบางคนจะบอกว่าโอ้โหรู้สึกว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ทำงานเลยบางทีก็ไปทำงานประจำหรือว่าอะไรก็ทำงานแล้วก็ ต้องมาหนีโควิดต้องมากลัวโควิดอีกบางทีใช้เวลาทำงานตั้ง 6-7 ชั่วโมงกลับมาก็กลับมาเข้าหออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมบางทีไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตเลยไม่ได้แบบ joy life เลยอะไรเงี้ยต้าก็เลยบอกว่าโอเคถามว่าวันนี้ทำงานหนัก work ไหม work นะคะทุกคน work เพื่ออนาคตจะได้มีเงินใช้ถูกไหมคะแต่ทีนี้สุขภาพร่างกายจิตของคุณจะเริ่มไม่คุ้มค่าดิถ้าแบบนี้ถูกไหม นะคะก็ต้าจะชอบตั้งคำถามว่ามีความสุขไหมวันนี้เช้ามีคนโทรมาก็จะบอกว่าขอให้ยูมีความสุขมากๆในวันนี้จะชอบอวยพรเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆการ balance ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะบางทีเนี่ยมนุษย์เนาะ จะถูกสร้างมาเพื่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติเพราะว่าจริงๆเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐเราเป็นสัตว์เหมือนกันเราก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่ เกิดมาจากความธรรมะ ธรรมดาธรรมชาติถูกสร้างขึ้นมานะคะ ก็เราก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องของการเชื่อมโยงธรรมชาติคุณน่าจะเคยเห็นว่าทำไมวันนี้คือสีเขียวของต้นไม้ดูชโลมตาชอุ่มในตาโดยที่แบบมองแล้วไม่เบื่อเลยสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนกบินท้องฟ้าทำไมเรามองว่ามันสวยมันแบบ มัน work ทั้งที่บางคนนะคะโทรมาหาต้าเนี่ย วันนี้รู้สึกว่าไม่เคยเห็นพระอาทิตย์สวยงามขนาดนี้มาก่อน ทั้งที่ บางทีมันขึ้น ทิศตะวันออกตกทิศตะวันตกเป็นแบบนี้ซ้ำๆทุกๆวันน่ะ ใช่แต่เราไม่ค่อยได้มองมันไม่ค่อยได้เชื่อมโยงกับมันบางทีก็เครียดชีวิตแล้วก็ไม่ได้ออกมาหา balance ชีวิตให้ตัวเอง เพราะงั้นแล้วนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากว่าจะเป็นอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการออกกำลังกายอันนี้ขออนุญาตเชิญชวนเป็นแคมเปญเลยนะคะต้าคือ เวลาที่เครียดหรือว่าเวลาที่ทำงานรู้สึกว่าประสิทธิภาพทางการทำงานน้อยต้าจะจับตัวเองหรือว่าวันนี้อยู่ตื่นกี่โมงอยู่ใช้ชีวิตยังไง ออกไปดูธรรมชาติแล้วหรือยังออกไป คุยกับคุณพ่อคุณแม่ความสัมพันธ์กับผู้คนไหมแล้วก็รวมถึงเรื่องของ การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญมากเฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนานขนาดไหนแล้ว รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรอ ฉะนั้น balance ชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณดึงตรงนี้ออกมาได้ work เลยบางคนเป็นซึมเศร้าเพราะโลกสี่เหลี่ยมของคุณไม่ได้ออกไปไหนเลยบางคนพะวงว่าไม่อยากเครียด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 บอกตัวเองซ้ำๆจนบางทีแบบรู้สึกเครียดเองเครียดเพราะว่าบอกตัวเองว่าไม่อยากเครียดคุณเข้าใจไหมนะคะประมาณนี้ต้าก็เลยบอกว่าต้าเคยเป็นคนที่ไม่มี balance ชีวิต แล้วร่างกายทุกข์ทรมานมากเหมือนไม่มีความสุขอย่างเช่นนอนไม่พอตึงท้ายทอยแล้วรู้สึกว่าตัวเองเครียดบางทีอะค่ะ balance ชีวิตสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่การนอน ตั้งแต่การนอนนะคะนอนกี่ชั่วโมงเอ่ย 6-8 ชั่วโมงไหม อาหารการกินแล้วที่สำคัญกินน้ำระหว่างวันคุณกินได้เยอะไหมออกกำลังกายแล้วก็เชื่อมโยงกับผู้คนไหมส่วนเรื่องของการทำงานต้าเชื่อว่าหลายคนก็ทำอยู่แล้วซึ่งตรงนี้หา balance ให้ได้ถ้าสมมติประสิทธิภาพการทำงานมีเต็ม10ขีดจำกัดมีเต็ม10ให้คุณใช้8ก็พอ เพราะเวลาบางส่วนต้องเอาไปให้ balance ชีวิตด้วยเพราะเสียมาไม่คุ้มกันนะคะเสียมาเป็นอาจจะทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยไม่ดี คนรอบข้างก็อาจจะได้รับแบบคุณลองคิดภาพตามถ้าวันนี้เราหัวเสียเราต้องไปคุยกับคนรอบข้างลูกค้าเขาก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยโวยวายมาจากไหนการทำงานของคุณจะออกมาไม่ดีด้วยความสัมพันธ์ไม่ดีด้วยเพราะเรื่องของความสัมพันธ์เป็นเรื่องใหญ่ไม่ดีเนี่ย ชีวิตเราก็จะไม่ดีไงเราก็จะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตไง นะคะเพราะงั้นแล้วอย่าลืมหาเวลาให้กับตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยนะคะโอเคกีตาร์ณัชชาแสนคำนะคะเชิญชวนให้ทุกท่าน สร้าง balance ชีวิตกันหน่อยเอาล่ะนะคะวัยรุ่นทุกคนคะออกนอกกรอบกันนะคะทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็ให้เวลากับตัวเอง สร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วก็เชื่อมโยงกับธรรมชาตินะคะสำหรับวันนี้กีตาร์ณัชชาแสนคำขอ sharing เกี่ยวกับการสร้าง balance ชีวิตกันเพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าเจอกันใหม่กับ EP ที่ 23 การเขียนช่วยดึงของดีออกจากตัวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.